สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา แจกโปรแกรม extrem Karaoke อัปเดตเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เมื่อเราโหลดโปรแกรมมาแล้วครับ เราก็แตกไฟล์ แล้วขอแนะนำว่าไอ้ไฟล์พวก extrem กับ SoundFont เนี่ยครับ ให้ไปเก็บไว้ในที่เดียวกัน คือเก็บไว้ได้ดีก็ได้ครับ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ไดซี เอาเก็บไว้ได้ดีนะครับ SoundFont กับ extrem นะครับ เอาไปเก็บที่เดียวกันนะครับ เอาไปเก็บในไดดีครับ เราก็มาที่ที่ที่เราเก็บโฟลเดอร์ของเราครับ เมื่อเราแตกไฟล์แล้วก็มาดูที่โฟลเดอร์ครับ เปิดโฟลเดอร์ไปครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาครับ มาตรงที่มันเขียนว่า Kara Player นะครับ Kara Player Application นะครับ เราก็เปิดเข้าไปครับเสร็จแล้วเราก็มาคลิกขวา มาที่ตัวเลือก เสร็จแล้วมาที่ช่องนี้ครับ ช่องอุปกรณ์เสียงนะครับ อันนี้ตั้งไปแล้วนะครับ คือตั้ง ถ้าใครยังไม่ตั้งก็ตั้งไว้ครับ ตั้งไว้ที่ Sound Font MIDI Port นะครับ Sound Font MIDI Port นะครับ คลิกไปครับ แล้วก็มาที่แยกเสียง MIDI แล้วก็คลิกไปแล้วก็ลูดลงมาคลิกซ้ายลูดลงมาครับ แล้วก็เลือก Sound Font Out MIDI Port นะครับ นี่เลือกไปแล้วนะครับ ตรงช่อง MIDI นะครับ เสร็จแล้วมาตรงเครื่องดนตรีครับ แล้วก็คลิกซ้ายไปแล้วก็ลูดลงมา แล้วก็คลิกขวา เลือก Sound Font MIDI Port ทำเหมือนกันครับ มาตรงกลองนี่เหมือนกัน ก็คลิกซ้ายแล้วก็ลูดมา แล้วคลิกขวา เลือก Sound Font อันนี้มันเลือกไปแล้วทั้งหมดนะครับ ทำให้ดู คราวนี้เราก็กดตกลงนะครับ ตกลงเลือกโอเคครับ แล้วมาตรง Sound Font นะครับ คือถ้าเราไปเก็บไว้ที่อื่นมันจะกระตุกนะครับ ไม่เก็บไว้ที่เดียวกัน คือลองไปลองไปเก็บไว้คนละที่กันดูนะครับ ว่ามันจะกระตุกไหม เขาแนะนำว่าให้มาเก็บที่เดียวกันนะครับ โปรแกรม extrem กับ SoundFont เราก็เลือกเราต้องการตัวไหนครับเสียงมันจะไม่เหมือนกันแล้วเอาสมมติว่าเอาเอาเอาแสงเทียน เราก็คลิกไปที่แสงเทียนแล้วก็กด Open แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็มาทดลองดูว่า มันจะมีเสียงไหม แล้วมันจะกระตุกไหม มันก็มีการกระตุกนะครับ ก็ใน ไฟล์ SoundFont เนี่ยผมผมแถมโปรแกรมไปด้วยนะครับ โปรแกรม RAMDisk นะครับ เขาว่าใช้โปรแกรม RAMDisk แล้วมันจะไม่ค่อยกระตุกก็ลองไปทดลองใช้ดูนะครับ แต่ถ้าว่า ไม่กระตุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไป โหลดพวก Sonar Platinum Sonar เอ็กซ์ สาม Sonar แปด มาเล่นกัน แต่ถ้าเล่น โปรแกรมพวกนี้มันจะต้อง คอมพิวเตอร์มันต้องอย่างต่ำต้องสี่กิกนะครับ ถ้าสองกิก มันจะ Audio Drop Out ครับ เล่นแล้วมันก็สะดุด แล้วก็มันจะ Error ไปตลอดครับ มันก็ต้องไปหาพวกโน้ตบุ๊กอย่างต่ำแรมสี่กิกนะครับ ก็ลองไป ทดลอง กันดูนะครับ แล้วเนี่ยมันเป็นว่ามันใหม่ล่าสุดตรงไหนครับ เดี๋ยวจะพิมพ์เพลงนี้ เพลงฮิตเลยครับ แต่เรามาเปิดไม่ได้ครับ เพราะมันโดนลิขสิทธิ์ เพลงฮิต นะครับ เพลง มันก็มี อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ลอง โหลดไปใช้กันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เสียเวลามาชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ